โอ้จะเป็นคือว่าปากเจ้าของหอมคักเนาะ ก็มานั่งหาวใส่กันคัก อืม เกมปิดตาทายหมาครับทุกคนครับคือจริงๆแล้วเกมเนี้ยผมจะบอกเลยว่ามันง่ายมากสำหรับผมแต่เพื่อลองความจริงที่ผมพูดว่ามันง่ายมากคืออะไรรู้ป่ะหมาในบ้านอ่ะอุ๊ย ปะคานี่หมาในบ้านเนี่ยผมรู้จักทุกตัว หลับตายังไงแค่จับปุ๊บรู้เลยว่าเป็นข้าวสวยเรามาลองดูว่าหลังจากที่ผมปิดตาแล้วเนี่ย ผมติดท้ายถือบ่
อ่า
เลี้ยงมาตั้งแต่ตั้งแต่ตีนท่อฝาหอย
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้หอยเท่าฝาตีนแล้ว ยังที่จำไม่ได้และคลิปนี้นะครับสนับสนุนโดยอาหารหมาคานิว่านะครับคนว่าใช่หมาก็ชอบนะครับเงี้ยวเอาอันนั้นแมวเท่านั้น
มามา
หมาหมาหมานี่นี่นี่คานิว่านี่เขามีถึงสามรสชาติด้วยกันนะครับว่าสิเป็นเนื้อแกะนะครับผมเนื้อไก่และก็เนื้อปลาแซลมอนนะครับนี่นะฮะและที่สำคัญเลยนะครับ ไม่ใส่แป้งสาลีไม่มีข้าวโพดนะครับเป็นแบบว่าคุณภาพล้วนๆนะครับโตไวดูจากนางข้าวคั่วคือโตตัวแตกไปแล้วนะครับมาเริ่มเลยไหม
เริ่มเลย
ยังไงจะปิดจะปิดจะปิดเลยพี่ยังไง
มันต้องปิดตาสองชั้นอันนี้มันเป็นแค่กระจกเฉยๆพี่ต้องเอาผ้าปิดพี่จะได้ไม่เห็นจะได้ไม่ขี้โกง
เออ อันนี้ปิดอย่างนี้ใช่ไหม
ปิดเข้าไป
อ่ะแล้วก็ใส่หัวใช่ไหม
ขออนุญาตจ้า
อ่า แล้วก็
เลขยัง
เลขห้า
เลขยัง
เลขสอง
เลขยัง
เลขสองมา
เริ่มเลยนะ
เริ่มเลยเอาตัวไหนมาก็ได้ ไอเอาตัวนี้ก่อนไหมเนี่ย
ต่อตัวนี้เลยตัวนี้เลย
เอาตัวนี้ที่จับอยู่ใช่ไหม <laughs> โอ้ย ตัวเล็กๆขนาดนี้นะฮะนี่จากจากจากกายภาพที่จับนะครับ คนเก่าๆแบบนี้
ดูคือมาผ่านคนเดี๋ยวมันแล้วมันทัวจังเชื่อละลูก
หัวโล้นๆแบบนี้ เป็นไปเป็นใครไปไม่ได้เลยอันนี้ผมดมกลิ่นได้ไหม
ได้
เออ กลิ่นแก่แบบนี้ เป็นใครไปไม่ได้เลย นอกจาก
นอกจาก
ยายสา ถูกไหม
ถูกต้อ
ปิ้งปองกับยายสา
งหนึ่งแต้มหนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม
ยายสายายสา อ่ะอันนี้ยายสาอืมอ่ะตัวตัวตัวต่อไปตัวต่อไปมาเลย
ดารากำลังจะเดินทาง
โอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 เสื่อมนากูซะเนาะโอ้ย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 อย่าเด้อ
เอาไม่เอาไม่เอาอ่าพี่จับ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 อืม
จับโอ้ยอุ้ย มีหูมาอย่างนี้เฮ้ยมันมีหู
ฮะ
หมาแม่มึงติบ่มีหู <laughs> มีหู
อือฮึ ไผ่เอา
จมูกจมูก โอ้ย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 รู้แล้ว รู้แล้ว
ผู้ใด
จากเสียงข้างเมื่อกี้เสียงข้างล้วนๆเลย มาข้าวเหนียวแม่นบ่
จริงจริง
เย้ ข้าวเหนียวแล้วลูก ข้าวเหนียวน่ารักจังเลยข้าเชียวบักข้าวเจ้าเขามาบอกเด้อเอาบักข้าวเหนียวไปก่อนเด้อมันจะสวบนากูอ่ะตัวต่อไปมาได้เลย อ่าอุ้ย <laughs> ตัวนี้นะฮะ จากสิ่งที่จับไปรู้ปุ๊บเลยก็คือขนนุ่ม ขนสั้นน้ำหนักตัวเบาแบบนี้นะครับเนี่ยนุ่มสั้นและน้ำหนักตัวเบาแบบนี้นี่ การอุ้มเป็นจังหวะที่แบบอุ้ยดีได้ขนาดนี้นี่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 
อ่ะอ่ะ
นี่ หนาเง่าๆแบบนี้
อืม
ขนาดตัวขนาดนี้ไม่ยากเลยอันนี้เดาได้เดาได้ตอบตอบได้เลยไหม
อ่ะตอบตอบตอบ
เข่าครัวครับ
เจ้าก็เก่งแท้
อู้กูเรียกมาตั้งแต่ตีนเท่าฟ้าหัวจนหอนเท่าฟ้าตีนพอมันบอกว่า
เอามาเอามาเอามาเดี๋ยวเลี้ยงเองเลี้ยงเองเลี้ยงเอง
แม่มึงตีฉีดวัคซีนเข็มแดงกูได้พาไปฉีดแล้ว
ติ้งดิง
เย้
ตัวอีกตัวอีกตัว
อีกตัวอีกตัว
อ่า
มาลงมาหรือยัง
อึ๊บ
จับปุ๊บเก่าปั๊บจับปั๊บเก่าปุ๊บจับปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเก่าปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ ยายสาเล่นแล้ว เอามา
มาลงไปมาลงไป ไป เออ
โอ้ยโดนแท้
มาเร็วเร็ว อ่ะเดินเดิน ผมว่าพี่ต้องย่างไปหามันและล่ะ
ยังจังไหนเดี๋ยวนี้นะปิดตาอยู่เร็วๆ
เดี๋ยวผมพาไป เดี๋ยวผมพาไปลุก อึบอึบ อึบ อึบ อึบ
หลุดเฟรมกล้องซะเนาะ
อึบอึบอึบนั่นนะ
นี่ว่า หลุดเฟรมกล้องไหมเนี่ย
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด
คนนี้เหรอ
ใช่
คนนี้ คนนี้จับปุ๊บ
จับปึ๊บ
จับหน้าเขียวทู่ๆแบบนี้ โอ้ น้ำหนักขนาดนี้ ขอดมได้ปะ
เอาดมดม
โอ้ยโอ้ยใครใครใครอยู่ข้างหูใครเนี่ย
ไผ่เอาไผ่
ตอบสองคนพร้อมกันยังเลยยังไง
เอามามาเบิง
มาข้าวเจ้าอีสวย
มาข้าวเจ้าอีสวย
เฮ้อโง่เลย
มันบ่
โง่โง่ทันทีเลย
ไอ้ตอนนี้เดิม
อยู่ๆเหนียวก็กลายเป็นพ่อพ่อก็กลายเป็นเหนียวเฉยเลย
เอาเอาแมนบอยอีดีเอา เอา
ข้าวสว
รู้สึกน้อยใจ
ยอันนี้ข้าวสว
น้อยใจที่ลุงจำเหนียวไม่ได้ไปดีกว่าน้อยใจ
ย นอนแบบขี้เกียจแบบนี้ข้าวสวยแน่นอน
ไปแล้ว
เอาว่ะอันนี้ข้าวสวยบ่
แบนครับตึ้งดึงตึ้ง
ติงเย่ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเวลาเสียนาฬิกาทองคำ
เจ้ามาเจ้ามาหานักแสดงของข่อยนี่นี่นักแสดงข้างหลังนี่จีเกี่ยวกันนะจังไรเด้อระวังนะ นี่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 เออ
ตีนั้นด้านแบบนี้ มันมีเปอร์เซ็นต์เอาตัวเก่ากลับมากลับกลับมาเล่นใหม่ปะ
มีสิ
แป๊บนึงนะลูกนะเดี๋ยวพ่อมานะยายสานะ จับแล้วเด้อพี่น้องเด้อ จับแล้วแบบนี้ ขนนุ่มๆแบบนี้บักนี่ขนนุ่มนิ่มอยู่
เอา
นี่คือเรียกมานี่รู้เลยว่า รู้เลยว่าพฤติกรรมแบบนี้การงอกงอกแงกแงกนี่เอามือเอามือประสานกันแบบนี้นี่เตรียมถือดอกไม้จันทร์แบบนี้ เลี้ยมือกูแบบนี้ความสากของลิ้นประมาณนี้
เออ
บักข้าวเจ้าหมากวนตีน
บอกไหม
ข้าวเจ้าหมากวนตีน
ตึ้งดึง
เย้ ตัวสุดท้ายเดี๋ยวกูตอบไปเลยก็ได้สัน เพราะว่ามันเหลือตัวเดียวแล้ว
เออ เอามา มาเจ้ามาหามัน มันอยู่นี่ย้ำมาย้ำมามันอยู่ข้างใต้กันนี่อื้อ
อือ
อื้อ
อือ
อื้อ
อือเดี๋ยวแป๊บนึง
เอามันก็ประกาศเจ้ามัน
มาหาพ่อมาหาพ่อมา มาหาพ่อมามาหาพ่อมาบุย บอกเลยเด้อว่าตัวนี้เด้อ จังสิต้องให้ต่อยไปสิมันเหลือตัวเดียวเบิดเงี้ยนี่ น้ำหนักประมาณนี้ นั่น
เกี่ยวกัน
ความไม่ยอมคนเหมือนเขาสากแบบนี้ แบบนี้คือบอยอมเด้อีสากกับบอยอม
เออ
เขากอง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 
อ่าไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาพอพอ
เขากอง เขากล้องเขากล้องร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าแบบนี้คือ
พอลูกไป อ่า
ความไม่ยอมคนโอ้กูตายซะเนาะกูตายซะเนาะเขากล้องนี่คือไม่ยอมคนอันนี้มั่นใจเพราะว่า น่าจะบักนีน่าจะบักเหนียวที่อยู่ข้างหน้านี่แล้วเขากล้องกำลังกัดอยู่นี่ก็คือนี่เขากล้องบ่ยอมคนก็คือห่วงพอ
ตึ้ง
เขากล้องนี่ไม่นิสัยเหมือนอีสากเลยก็คือบ่ยอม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 แต่อันนี้บักเหนียวบ่นี่
มือแมน
โอ้รัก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 อ่ะเพราะงั้นหมาได้บ้าน สี่ ห้าหกตัว ผมตอบถูกทั้งหมดถือว่าคลิปนี้นะฮะผมเป็นผู้ชนะเย้ อัตยา ผมบอกแล้วว่า หมาในบ้านทุกตัวเนี่ย ผมเลี้ยงมาตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอยจนหอยเท่าฝาตีนเพราะฉะนั้นนะครับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe ให้วุ่นวายสตอรี่แล้วกลับมาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ โอ้ยอย่าเข่าน้ำกลับมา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  อืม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  อืมอืม บ๊ายบาย อ้า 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 อ้า